โอเค
วิสกี้วิสกี้โอ้ว่ายังไงนะครับ
เฮ้ยไอ้เจ้ สวยเพื่อน
วิสกี้
เฮ้ย
วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับผมมากับรถแรงส่วนเธอมา
아군 이 한 명 남았 습니다.
แฟงแฟงตัว
กับชุด แดง เธอมาส่งสายตาไปไม่ลาเดี๋ยวให้เป็นแฟน
한 명 남았 습니다.
ถ้าเมื่อกี้น้องยิงตัวนี้ไม่ได้น้องมันชะตาขาด
Let's go out out ลาวักเลอะพาปูผีแพง พาเธอขึ้นรถแรง I'm a fucker really nice
อ่า เกินระยะเปล่า
ห้องข้างๆเดินมาบอ
เฮ้ยขวา
เกินระยะเปล่า
กว่าให้เบาๆหน่อยได้ไหมอ่ะเสียงมัน
ไม่
เดินหมุนวะเดินหมุนวะ
ดังทะลุกำแพงแบบว่าหนูทนไม่ไหวอ่ะ ถ้าพี่เย็ดคนงานเสร็จแล้วมาเย็ดหนูต่อได้ไหมอ่ะ
เห็นไหม
วันพรุ่งนี้หนูสอบแล้วข้างหนูอยากได้กำลังใจอ่ะ กำลังใจ มันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะเธอคงเข้าใจไหมอ่ะ ยิ่งสถานการณ์แบบนี้ต้องการกำลังใจอ่ะ เลื่อน TikTok ไปเรื่อยก็เจอแต่คู่รักโอ๊ยทำไมนะ มันทำลายหัวใจดวงน้อยๆนี้เกินไปไหมอ่ะ เกินไปไหมอ่ะ เกินไปไหมอ่ะ เกินไปไหมอ่ะ
ซ้ายซ้ายใกล้ตรงนี้ซ้ายใกล้ตรงนี้ มันวาร์ปกลับไปแถวเนี้ย
ฮอตัวนึงฮอตัวนึง
적군이 한 명 남았습
เฮ้ย
ลาดฮอลาดฮอ
니다.
ไอ้น้องเอฟ
감히 어딜 덤.
เอ้าอื้อหือเกือบตาย
กูก็ผิดหวังในตัวมึงเมื่อกี้น้อง
อะไร
กูกดไป